คลิปนี้หนุ่มสวนยางได้มีโอกาสไป ศึกษาดูงานนะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้ยางพาราจังหวัดขอนแก่น อยู่ภายใต้การดูแลของ การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นนะครับ ศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเขาสวนกวางนะครับ เป็นทางผ่าน เป็นทางเชื่อมนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างจังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ตรงกลางทางพอดี ก็คลิปนี้ได้ไปถ่ายนะครับใน สวนที่เป็นสวนผสม เป็นสวนต้นแบบที่ให้เรา ดูวิธีการในการทำสวนยางผสมผสานนะครับ แปลงยางแปลงนี้เนี่ยปลูกด้วยพันธุ์ อาร์ ไอ ที สี่ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ปลูกในระยะ สามคูณเก้า พื้นที่ ห้า ไร่นะครับ มีการปลูกผักเหลียงนะครับ มีการวางระบบน้ำ มีการทำคลองไส้ไก่ แล้วก็ใช้นวัตกรรมผ้าเคลือบ น้ำยางพารานะครับ เป็นผ้าดิบเคลือบยางพาราปูไปในร่อง คลองไส้ไก่เพื่อที่จะรักษาน้ำไว้ไม่ให้ซึมลงดินไปหมดนะครับ เพื่อที่จะสามารถใช้ประโยชน์จาก น้ำในร่องยางได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีการปลูกพืช ในส่วนของนอกจากผักเหลียงก็จะมีผักกูดนะครับ ที่อยู่ริมริมคลองไส้ไก่นะครับ มีการปลูกผักหวาน มีการปลูกหวาย มีการปลูก กล้วยนะครับ ไผ่ พืชสมุนไพรนะครับ มีข่า มีกระเจียวนะครับ มีตะไคร้ หลากหลายนะครับ เพื่อให้ใช้พื้นที่ได้อย่าง เต็มที่นะครับ ในส่วนของผักเหลียงนี่ก็เป็นพืชกินใบนะครับ ที่เป็นพืชทางใต้ ใช้กินใบอ่อนในการทำได้หลากหลายเมนูนะครับ มีความนิยมกันไม่ว่าจะทางใต้หรือทางเหนือทางอีสานก็สามารถเอามากินได้นะครับ แล้วก็มีผักหวานป่านะครับ หวานป่าเนี่ยเขามีเทคนิคอยู่นิดนึงก็คือ การปลูกเนี่ยจะต้องมี พืชที่เป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ ตรงนี้ทางศูนย์ได้ปลูกต้นตะขบลงไปนะครับ เพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยงแล้วก็ค่อยปลูกในส่วนของต้นผักหวานป่าลงไปนะครับ แซมในร่องกลาง มีชะอมนะครับ ทำให้ เราใช้ประโยชน์ได้ในพื้นที่ในสวนยางได้อย่างเต็มที่นะครับ มีหวายนะครับ ตรงนี้คือหวาย ก็เป็นเทคนิควิธีการในการทำสวนยางในอนาคตนะครับ ที่เรามีพื้นที่ไม่มาก แต่ว่าเราจะอยากปลูกพืชให้หลากหลาย มีความมั่นคงทางอาหารนะครับ ก็เป็นแนวทางในการทำสวนยางลักษณะนี้นะครับ โดยการขยาย ระยะแถวขึ้นนะครับ เพื่อให้ระยะแถวมีความห่าง เพื่อให้แสงสว่างลงมาส่องลงมาถึงนะครับ เราก็สามารถปลูกพืชได้หลากหลาย จำนวนต้นยางก็ลดลงนะครับ แต่ว่าเราใช้พันธุ์ยางที่ให้ผลผลิตสูง แล้วก็ อาจจะใช้ในเทคโนโลยีของการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนเข้าไปช่วย ไม่ว่าจะเป็นการเจาะหรือการกรีดหน้าสั้น ก็จะเป็นการเพิ่มผลผลิต ทำให้เรามีรายได้นะครับ รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน รายปีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของศูนย์เรียนรู้ยางพาราจังหวัดขอนแก่นที่ ทำเป็นตัวอย่างนะครับ ให้เราเห็นว่าการทำสวนสวนยางแบบผสมผสานแบบสวนยางยั่งยืนเนี่ยสามารถทำ ทำได้จริงนะครับ ถ้าเราลงมือทำ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำให้ในพื้นที่ที่มากมายนักนะครับ อย่างแปลงเนี้ยถ้าพื้นที่ผมจำไม่ผิดนี่อยู่ประมาณห้าไร่เองนะครับ ห้าไร่ก็ กำลังดีนะครับกำลังทำสนุก นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีมีต้นตะขบอยู่ในร่องของสวนยางก็คืออย่างที่กล่าวไว้ขั้นแรกนะครับ คือต้นตะขบเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเพื่อที่เราจะปลูกผักหวานป่านะครับ ส่วนชะอมเนี่ยก็จะปลูกใกล้ๆกับแนวร่องน้ำนิดนึงนะครับ มีการวางระบบน้ำเข้าไปในสวนยางนะครับ เพื่อที่จะให้ให้น้ำได้นะครับ ในส่วนของผักเหลียงว่าพืชที่เป็นพืชใบนะครับ มีไผ่นะครับ มีหญ้านางด้วยนะครับ ในส่วนร่องน้ำเนี่ย ถ้าเราใช้ผ้าเคลือบน้ำยางลงไปปูเนี่ย มันจะรักษาน้ำให้อยู่ในร่องยางเรา ซึ่งสามารถที่จะ เลี้ยงปลาลงไปได้นะครับ เลี้ยงกบได้ เลี้ยงสัตว์น้ำได้นะครับ สัตว์น้ำที่ที่ขนาดไม่ใหญ่นัก ทำฝรั่งปลูกในร่องยางพาราได้นะครับ ก็เป็นแนวทาง ผมมองเป็นแนวทางที่ดีแนวทางหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะทำสวนยางในอนาคตนะครับ เพื่อที่เราจะไม่ได้ทำยางเพียงอย่างเดียวนะครับ ทำให้พืชให้มีความหลากหลาย มีความมั่นคงทางอาหารนะครับ ทำกิน ทำทานเองนะครับ แล้วก็เหลือก็ขายออกนะครับ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ตาม แนวทางของท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ได้ให้ไว้นะครับ เป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนๆที่ ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ ก็ได้รับชมคลิปคลิปนี้นะครับ เผื่อจะเป็นแนวคิดที่จะไปประยุกต์ใช้ ในส่วนตัวเองครับผม สวัสดีครับ